ครับวันนี้ก็อยู่กับนันนะครับใน NN Channel เย้ วันนี้นะครับนันก็จะมารีวิวเป็นท่าแรมเป็นไอศครีม Supper Duper Ducky นะครับแบรนด์พี่เฟย์ทำร่วมกับน้องเมย์นะครับ หรือว่า Toy Box Shop ทำร่วมกับ Deco May Shop นะครับ ก็ตัวนี้เป็นตัวใหม่ที่ทาง Toy Box Shop กับ Deco May Shop ได้ผลิตออกมานะครับ เป็นไอศครีมโคนเป็นเป็ด 3 ตัวเนาะนี่นะครับ อยู่บนไอศครีมโคนเลย คือน่ารักมากๆ แล้วก็แพ็กเกจแบบ ควายมากๆ คือมันใหญ่มากๆ แล้วก็อ๋อก่อนจะรีวิวนะครับ ก็จะบอกก่อนว่าตัวสกุชี่กับแพ็กเกจนะครับ มันอาจจะกลับหัวกันนะพี่เพราะพี่เฟย์บอกว่าทางโรงงานใส่มาผิดนะครับ แต่ไม่เป็นไรคือแบบว่าใหญ่มากๆ แล้วก็เพื่อนๆอาจจะถามว่าทำไมนัทถึงไม่กลับ เพราะว่านัทยังคือนัทได้มาเมื่อวานนะครับ ก็ยังไม่ได้บีบเลย <laughs> ยังไม่ได้แกะมาเล่นเลย คือบีบไปแล้วเนาะคือนิ่ม slow มากๆเลยนะครับ แต่แบบว่ายังไม่ได้แกะมาเล่นเลยเนาะไม่มีเวลาเล่นเลยก็เดี๋ยวเราจะมาแกะพร้อมๆกันเลยนะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวเราไปเริ่มรีวิวกันก่อนเลยดีกว่า แต่ก่อนที่จะไปรีวิวนะคะนัทจะบอกก่อนว่าชิ้นนี้นะครับนัทไม่ได้ซื้อมาเนาะเพราะว่าชิ้นนี้นะคะพี่เฟย์ให้นัทมารีวิวขอบคุณมากเลยนะครับยังไงก็ขอบคุณพี่เฟย์แล้วก็น้องเมย์มากๆเลยนะที่ให้นัทมารีวิวฟรีเลยขอบคุณมากๆคือแบบชอบมากๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่า เราจะมาเริ่มรูปร่างจากรูปร่างแพ็กเกจก็นี่ต้องยืนเลยนะคลิปนี้เพราะว่าชิ้นนี้นะครับตัวสกูชี่คือใหญ่มากๆเลยนะ คือใหญ่แบบประมาณมือนัทแล้วใช่ป่ะคือดูแพ็กเกจดิ ใหญ่เท่าตัวครึ่งตัวนะพอดีเลยนะครับ แล้วก็นี่นะถ้าวัดจากหัวก็ประมาณถึงข้อพับศอกของเรานะครับ คือใหญ่มากๆแล้วบอกเลยว่าชิ้นนี้คุ้มแน่นอนนะคะ ถ้าซื้อไปเพราะว่ามีถึง 3 ลูกเลยน่ารักมาก คือปกตินะรีวิวสกุชี่นะจะต้องซูมกล้องใช่ไหมเพราะว่ามันเล็กไงจะได้เห็นรายละเอียดคลิปนี้ไม่ต้องซูมเลยนะคะแทบจะไม่ต้องซูมเลยก็นี่เลยนะคะเป็นตัว packaging นะครับก็เรามาเริ่มจากตรงแรกก่อนเลยก็จะเป็นตรงนี้นะครับ เขียนว่า Deco May Shop ทำร่วมกับลอย <laughs> ลอย Deco May Shop ทำร่วมกับ Toy Box Shop นะครับ แล้วก็เป็นรูปตัวไอศครีมนะครับ เป็นเหมือนคล้ายๆปลาหมึกเลยอะ รอบๆตรงนี้เลยเนาะหลายสีมากๆ คือคลาสสีกันได้แบบสวยมากแล้วตรงนี้จะเขียนว่า Super Duper Ducky นะครับ เห็นไหมเอ่ยแล้วก็จะมีเป็นปากเป็ดอยู่ตรงไหน ปากเป็ดอยู่ตรงนี้นะครับ คือแบบว่าไอแพ็กเกจตัวนี้คือมันสวยแบบหรูหรามากๆเลยเนาะ แล้วก็ตรงนี้จะเขียนว่า sweet and funny นะครับ หวานแล้วมีความสุขสนุกอะไรอย่างนี้ แบบว่าเป็นรอบๆนี้เลย คือพี่เฟย์ให้นัทฟรีมารีวิวก็ขอบคุณพี่เฟย์อีกรอบหนึ่งเนาะ แล้วก็แพ็กเกจด้านหลังนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นรูปไอศครีมเฉยๆเนาะ คือด้านนี้จะเป็นไอศครีมแบบมีหน้าตานะครับ แพ็กเกจตรงนี้นะครับ ก็จะเขียนว่า Deco May Shop ทำร่วมกับ Toy Box Shop แล้วก็เป็น information ของพี่เฟย์กับน้องเมย์เนาะนึงนะ นี่นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะ นี่ก็จะเป็น อันนี้ขออนุญาตซูมนะเพราะอาจจะมองไม่เห็นตัวอักษรนะก็จะเป็นอินสตาแกรมนะครับของสองคนนี้นะครับ อันนี้ข้างบนเป็นของน้องเมย์นะ ข้างล่างของพี่เฟย์เหมือนเดิมเลยของน้องเมย์ของพี่เฟย์ของน้องเมย์ของพี่เฟย์นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเขียนว่า Super Duper Ducky นะครับ แล้วก็เขียนว่า Beware อะไรสักอย่างอะครับ Do not eat แล้วก็แบบโอ้คำเตือนถือว่ามีน้อยเหมือนกันแต่แบบว่าน่ารักมาก มันเป็นไอศครีมเด้งเป็นไอศครีมหลากหลายนะครับ โอเคครับต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวไอศครีมแล้วนะครับ ก็สำหรับไอศครีมชิ้นนี้นะครับ ก็จะเป็นตรงโคนตรงนี้คือน่ารักมากมันเหมือนอะไรสักอย่างคือมันน่ารักมากๆแล้วก็จะเป็นเป็ดเป็ดเป็ดนะครับเอาคือที่เรานึกว่ามันนกนะแต่มันเขียนว่า ducky ใช่ไหมแล้วก็แบบว่าชิ้นนี้นะคะมันจะซีรีส์ของพี่เฟย์นะครับซีรีส์นี้มีทั้งหมด3สีนะครับ ก็จะมี มันจะมีอีก3สีเนาะอีก2สีนะครับ ก็คือน่ารักมากๆเลย แล้วยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับแบรนด์ใหม่ของพี่เฟย์เนี่ยผลิตออกมา3อย่างด้วยกันก็จะมีทั้งอุ้มเท้าแมวด้วยนะคะเป็น เหมียวเหมียวเชอร์เบตนะครับแล้วก็จะเป็น Princess นะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวถ้าว่างๆนะจะมารีวิวจะตามหาซื้อมารีวิวให้เพื่อนๆดูกันเลยนะครับก็เดี๋ยวเรามาบีบให้ดูกันก่อนเลยดีกว่าเนาะ นิ่ม slow มากเลยนะ slow มากนั่นเองก็ยังไม่ได้แกะเหมือนกันนะคะแต่เราจะมาแกะให้ดูคลิปนี้เลยเนาะ โหแพ็กเกจเหนียวแน่นมาก <laughs> แพ็กเกจเหนียวมากเลยอะ โอ้กลิ่นแบบ กลิ่นมันออกไงอะบลูเบอร์รี่ปะ แป๊บนะไลน์ไปถามพี่เฟย์ก่อนโอเคก็เมื่อกี้นะคะเพิ่งโทรไปถามพี่เฟย์มานะคะว่ากลิ่นอะไรตัวนี้เป็นกลิ่นแอปเปิ้ลนะคะเดี๋ยวเราแกะต่อให้เสร็จเลยนะ โอเคเราได้มาแล้วนะคะเป็นตัวสควิชชี่เนาะ ว้าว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  <laughs> นี่นะคะพระเดม โอเคครับก็นี่นะครับคือตัวอะไรวะ Super Duper Ducky นะคะเป็นไอศครีมโคนแล้วก็มีรูปเป็ดนะครับทั้งหมดอยู่ตรงนี้เลยก็นี่นะครับ คือจะบอกว่าตัวนี้กลิ่นหอมแอปเปิลมากคือที่แรกนะก็นึกว่ากลิ่นบลูเบอร์รี่ใช่คือก็จะบอกว่ากลิ่นบลูเบอร์รี่แต่แบบว่าโทรไปหาพี่เฟย์พี่เฟย์บอกว่ากลิ่นแอปเปิลนะครับก็จะบอกว่าชิ้นนี้ใหญ่มากดูจากการจับคือถ้าเกิดว่าทำเป็นชิ้นเดียวอย่างเงี้ยคือก็ใหญ่แล้วดูดิ จะบอกว่าไอตัวเป็ดหัวเนี่ย หนึ่งหัวเนี่ยบีบได้เต็มมือเลยครับ คือแบบแค่หัวเดียวอะบีบได้เต็มมือแล้วดูนี่เล่นไป3หัวแล้วได้บีบแบบ โหมันฟินมากมากเลยนะแล้วขนาดโคนอะคนเพื่อนอาจจะคิดว่าเล็กนะ คือโคนนี่แบบดูดิ บีบได้แบบพอดีมือมากคือหัวเดียวเนี่ยทำแค่หัวเดียวนี่ก็คือบีบเต็มมือแล้วก็ใหญ่แล้วนะนี่ทำไป3หัวเพื่อนๆดูในกล้องอาจจะเล็กนะ คือของจริงแบบใหญ่แบบสุดยอดอะเพื่อนๆอาจจะคิดว่ามันเล็กเนาะ คือใหญ่มาก มีเสียงฟินด้วยโอเคนะคะนี่คือเป็นกลิ่นแอปเปิลแล้วนะ ซีรีส์นี้มีทั้งหมด3แบบนะคะจะเป็นแบบมันจะมีสีชมพูอ่อนด้วยแล้วก็จะมีสีชมพูเข้มด้วยนะครับก็ในตัวนี้นะครับก็จะมีเป็นหัวเงาหัวด้านแล้วก็หัวเงานะครับก็คือจะเป็นหัวเงาเงา2ตัวนี้เนาะ ข้างบนกับข้างล่างนะคะจะเป็นหัวเงาอันนี้เป็นหัวด้านเพราะว่าหัวด้านนี้จะติดลายเส้นไว้นะครับ โอเค ตอนนี้นะก็ซูมกล้องเข้ามาแล้วเห็นกันไหมเอ่ย เป็นลายเส้นนะครับ เขียนว่า Toy Box Shop กับ Deco Me Shop นะครับ เห็นไหมเห็นไหม นี่นะก็จะเป็นตัวสกูชี่หัวเงานะครับ หัวบนสีเขียว หัวด้านเป็นหัวกลางสีม่วงอ่อนนะครับ แล้วก็หัวเงาสีส้มนะครับ แล้วก็จะเป็นโคลน โคลนนี่น่ารักมาก มันเหมือนตัวแบบนกๆอะไรอย่างนี้เลยเนาะ นี่คือน่ารักมาก ถึงเวลาจัดเก็บเจ้า Super Duper Duck แล้วนะครับ ใส่ถุงให้ถูกด้านเนาะ <laughs> คือบอกเลยว่ากาวเหนียวแน่นมาก แพ็คดีมาก นี่นะคะ นี่จะเป็นแพ็กเกจ <laughs> คือควายมากเลยอะเอาจริงๆป่ะ คุ้มค่ากับราคานะชิ้นนี้ คุ้มเวอร์เวอร์แหละ จะบอกให้ คือแค่แพ็กเกจก็คุ้มแล้วนะ ตัวสกูชี่นี่แบบใหญ่แล้วก็แบบว่าแน่นซะหัวหนึ่งนี่ล่อไปครึ่งมือเลยนะฮะ โอ้ยฟิน โอเคครับก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้กับช่องนะด้วยนะ ก็ยังไงถ้าเพื่อนๆที่คนไหนนะคะที่ชอบเป็นอย่างนี้อย่าลืมไปอุดหนุนพี่เฟย์ได้นะครับนี่เลยก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนฝากกดไลค์กด subscribe ให้กับช่องนะด้วยนะ บ๊ายบาย